รีวิวลำโพงพร้อมไมค์ไร้สายที่บอกได้เต็มปากเลยว่ารุ่นนี้คือเสียงไมค์เพราะมาก ต้องขอมาอวยยศเลยค่ะ คือ EasyandPerfect เขาทำถึงจริง ในกล่องจะมีไมค์คู่มือสายชาร์จ แล้วก็ตัวลำโพงนะคะ ที่ร้านเขามีให้เลือกสีสีวิวเอามาเป็นสีน้ำตาลค่ะ ดีไซน์คือสวยจึ้งหลังมีช่องเสียบแฟลชไดรฟ์กับ
ด้านหลัง
SD card สติกเกอร์ที่ลอกอยู่นั้นเป็นไฟ
ตรงส
RGB นะคะจริงแค่ความดีไซน์ก็คือกราบแล้วค่ะ
เอา
แล้วเขามีประกันมาให้ด้วย 1 ปีเลยนะ ตัวไมโครโฟนของเขาเนี่ยปรับเพิ่มลดเสียงได้ด้วยเชื่อมต่อง่ายสามารถเชื่อมได้กับทุกรุ่น
นะ ด้วย
ทั้งโทรศัพท์ Android iOS หรือแม้กระทั่งคอมพิวเตอร์ไปค่ะ ฟังเสียงกัน ไปฟังเสียงไมค์กันต่อค่ะ
ตอนนี้ก็จะเป็นเสียงจากไมโครโฟนนะคะ เราสามารถเปลี่ยนเสียงไมค์ได้แบบนี้เลยค่ะทุกคนไปดูเสียงกัน
ฮัลโหล test 1 2 3
1 2 3 4เสียงนะคะทุกคน 300 กว่าบาทค่ะทุกคนได้ไมค์เสียงดีๆคือฟังดูเสียงไมค์เพราะมากนะทุกคน
จัด flash sale อยู่นะคะ ใครจะตามกดสั่งได้เลยที่ตะกร้าตรงแคปชั่น